เหรอพร้อมพร้อมกว่าเราใช่ไหม อืม อ่ะโอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆเดี๋ยวตอนบ่ายนี้เราจะเปลี่ยนหัวข้อแล้วนะ โอ โอเค โอเคนั่งนี่นั่งนั่ง อืม เดี๋ยวผ้าขาวม้านี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแนะนำการใช้เนี่ยเป็นท่าดึงคอนะดึงคอแต่ว่า ตอนนี้ไม่เอามาดึงคอกันก็ได้เอามาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาอะไรนะ เอามามัดเอวกันก็ได้ ทำไมถึงเอารัดเอวนะต่อไปเราเห็นหมอรัดเอวนี่แสดงว่าเป็นหมอนวดถนอมสุขภาพหมดนะ ไม่รัดเอว อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะเรียนอันนี้พอดีไหนๆแจกผ้าขาวม้ามาไปเลย อ่า อ่าเราธาตุอะไรอ่ะ
หนูไม่ทาสอะไรหรอกหนูเป็นทาสพระอาจารย์นี่แหละ
อ่า เราธาตุอะไร ธาตุธาตุธาตุแล้วเออ
เป็นหนูเป็นทาสพระอาจารย์นี่เลย
หนึ่งเก้าเจ็ดเท่าไหร่นะ
ไม่บอก
แปดแปดเท่าไหร่ อ่า
เก้าแปด
ทำไมถึงรัดเอวนะเราเห็นจะสมัยก่อนสมัยโบราณไหมใครเป็นลูกอีสานบางยกมือสิ ลูกอีสานเออเนี่ยลูกอีสานเราเห็นไหมอ่าอีสานเนี่ย ผ้าขาวม้าเนี่ยคนแก่คนเฒ่าคนหนุ่มคนสาว มีเกือบทุกคนเลยเชื่อไม่เชื่อ คนสมัยโบราณเนี่ยทำไมรู้ป่ะเข้านาลงนาออกนาปุ๊บเนี่ยอ่าเขาว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินหรือว่าหน้าสู้ฟ้าหลังสู้ดิน
หน้าสู้เอ่อหน้า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพูดถูกแล้วนะนะ
หน้าสู้
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินถูก
ไม่พี่อะไรนะพี่น้อยบอกหน้าสู้ฟ้าหลังสู้
หงายหลังแล้วนั่นน่ะแล้วก็ทำงานแบบว่าไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่อะไรอ่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทำไมคนมีปัญหาปวดหลังปวดเอวชาวนงชาวนาชาวอะไรมีปัญหาเพราะอะไรไม่รู้จักภูมิปัญญาของชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะอะไรนะเรียกว่า จะอะไรนะมีผ้าขาวม้านะ ไปนงไปนาทำงาน ผูกเอวทำงานได้ทั้งวันไม่ปวดหลังปวดเอว ง่วงนอนก็เอาปูเป็นผ้าที่นอนได้ ใช่ไหมอาบน้ำก็เป็นผ้าถุงอาบได้โอ้สารพัดเลยผ้าขาวม้าเนี่ยทำได้สารพัดเลยที่จริงสมัยโบราณเนี่ยทำไมเขาอันนี้นะเหมือนกันไม่เชื่อลองดูนะอ่าอะไรนะอะไรนะคุณคุณอะไรนะ คุณคุณดาวขึ้นเอามาผูกแน่นๆเลยนะผูกแน่นๆผูกเอวผูกแน่นๆเลยอ่าใช่แน่นไหมอ่าโอเคอ่าลองลองออกแรงสู้สิ อ่าออกแรงสู้ อ่ามีแรงเราดึงผ้าขาวม้าออกสิ อ่า อันนี้มาให้ตมาก็ได้อ่า ออกแรงสู้ เห็นไหมไม่มีแรงเลยลองผูกใหม่มันมีการทดสอบแบบอันนี้หลายอย่างแต่ละแบบนะ มัดให้แน่นๆมัดให้แน่นๆทำไมบางทีเราเห็นอาตมาต้องต้องอะไรนะเวลาอาตมานวดอาตมาต้องรัดเอวเลยเพราะว่า safety นะอาตมามีเข็มขัดนิรภัยออกแรงสู้ เห็นไหมมีแรง ต่างกันไหม อ่าเดี๋ยวขอผู้ชายมาสักคนหนึ่งอ่าคุณอะไรเนี่ยอ่าไปนั่งที่เดิมบางทีเราเช็คกันอย่างนี้ก็ได้นะอ่าลองลองลองตอนนี้มันยังไม่ต้องผูกหรอก อ่าหันหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางโน้นเรามือประสานแบบนี้มือประสานแบบนี้ แบบนี้อืม ประสานประสานยืดตรงๆอ่าเห็นไหม มาจะเอากำปั้นอ่าพอกำปั้นกำแรงดู เออเห็นไหมอันนี้เลยเอาลองมัดเอวดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่าโอ้มัดเอวแค่นี้มันต่างกันเลยเหรออ่า อืม อันนี้มันจะสั้นๆไปตัวกันสักสองรอบมันจะดี อ่าโอเคทำมาอีกทีหนึ่ง อ่าออกแรงสู้ เป็นไงต่างกันไหม เออหรือว่าแบบนี้ก็เราเราเราจะทดสอบหันหน้าตรงนี้อ่านี่จะมาจะดึงข้างนี้เห็นไหมดึงดึงออกแรงสู้กันเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราดึงจริงสิ ออกแรงสู้ อย่าเก่ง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  ไม่ไม่ใช่อย่าเก่งเก่งสู้เลยก็ได้นะ ฮะเป็นไง ไม่มีแรงใช่ไหมเอามัดอีกทีสิ
แล้วอาจารย์ลงอะไรไว้เนี่ย
อ่า อันนี้เริ่มงงแล้วเริ่มแล้วเริ่มโปรโมทแล้วเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวคนดูไลฟ์แบบโอ้ยอาจารย์จองผ้าขม้าละจะมาแล้วทำทำผ้าขม้าขายแล้วเอาแรงสู้ เออ
อาจารย์ไม่ใช่แรงหรอ
ไม่ได้แม่อาจารย์ไม่ใช้แรงหรือเปล่าเอาเอาหุ่นนี้มาก็ได้อ่ะคุณอ่ะลอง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 ยืนอ่ะเรายืนยืนนี่ยืนปกติอ่ะลองลองดึงที่ดึงแขนเราดิ เราเราไม่ต้องเราไม่ต้องออกเลย อ่ะดึง ดึงดึงแบบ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 อันนี้แบบแบบแบบทำแบบนี้เราเอาน้ำหนักตัว อ่าโอเคลอง อ่าโอเคเอาลองเอานี้ออกสิ มัดแน่นหรือเปล่าบางทีต้องมัดแน่นโอเค โอ้ยปิวเลย จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะ
เออเห็นไหมเอออันนี้เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราเนี่ยผ้าขาวม้าเนี่ยที่จริงเราเป็นหมอนวดจะมาเห็นหลายๆคนใครที่เป็นหมอนวดอย่างกับคุณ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 โน่นน่ะ อะไรนะนั่งอิงนะคุณคุณหมวยเราลองยืนตรงๆได้มานี่มาข้างหน้านี้ อ่า ให้ระวังนะใครที่เป็นหมอนวดเนี่ยระวังเนี่ยเราหันหน้าทางโน้นหน้าทางเราดูที่เอามือเอามือมือกลางออกหน่อยนะตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยว ตรงเนี้ยบานๆเนี่ยใครมีบ้าง บานๆตรงนี้ใครมีบ้างยกจับของตัวเองดิ มีไหม ใครมีนี่ต้องระวังเรื่องเลยนะมดลูก บางครั้งอาจจะทำนวดมากอะไรมากอะไรเนี่ยมดลูกใช่ อ่ามวดอ่ามวดนะอะไรมือวางลงอ่าอันเนี้ยต้องระวังนะพวกมดลูกหย่อนมดลูกตกมดลูกอะไรแบบที่เงินมากรวยท้องเนี่ยที่จริงศาสตร์เนี่ยดีมากนะเพราะว่าอ่าอันนี้ก็มีใช่ ไหนลองยืนตรงๆสิ อันนี้จะหนักหน่อยนะต้องอันนี้เราโอเคอยู่ไม่ไม่แบน ไม่แบนไม่แบนอ่าใครที่แบนแบนอันนี้อันนี้จะมีอยู่
พี่เมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีกของพี่อ่ะ
ส่วน อ่า
พี่ไปดูดไขมันออกพี่ไปดูดออก
ดูดไข ดูดไขมันว่าคดท้องด้วยนวดด้วย
ใช่แล้วแล้วแล้วท้องเราแบบพอร้องท้องแล้วแบบตรงนี้เราก็
ใช่
ออกหมดเลยอันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่
จะไปดูดออกแล้วผ่าออกดูด
นี่แล้วก็ใครใครนะ
เมื่อก่อนเยอะกว่านี้อีก
ของคุณ
เมื่อก่อนอย่างนี้เลย
ใครที่ผ่าตัดมดลูกออกไปแล้วลองยกมือสิ
แบบเป็นอย่างนี้เลย แบบอย่างนี้เลยจริงๆอันนี้เรื่องจริงจริงๆนะ
อ่าตัวนี้ อันนี้เพราะว่าเราทำงานเนี่ยนวดเนี่ยเราใช้อะไรนะพลังตรงอะไรนะ
พอเราดูดนะ
หน้าท้องตรงตันเถียนทั้งหมดนั่นนะ
แล้วทุกอย่างมัน
ยิ่งนวดเนี่ยห้าชั่วโมงห้าหกคนเจ็ดแปดชั่วโมงโอ้ มันอะไรนะอ่าอะไรมดลูกเราหย่อนมดลูกนะผู้ชายก็เหมือนกันนะผู้ชายก็ลงไปตรงไหนตรงกระเพาะปัสสาวะตรงต่อมลูกหมากแล้วลงไปข้างล่างนี่อ่านะ อืมโอเคอ่ะอ่าเรื่องผ้าขม้ากันนี่พอกัน เรื่องอะไรต่อเนี่ยอืมที่จริง อ่าบางทีเนี่ยคนไข้เนี่ยเราเดินมาหาเราอะไรหาเราปุ๊บเนี่ยบางทีเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้บางครั้งอ่าผู้หญิงเนี่ยปัญหา บางทีช่วงหลังมันจะเจออ่ามดลูกมีปัญหาอะไรนะ มดลูกหย่อนมดลูกตกมดลูกอะไรเนี่ยอ่าทักเขาไปดูเอ๊ะทำไมมันอะไรนะทำไมมันตรงหน้าดูอ๋อพอดีหมอเรียนมาอ่า ก็ว่าไปนะ โอเค ต่อไป อ่า อ่ะพอแล้วเนาะนึกไม่ออกแล้วจะคุยอะไรจะสอนอะไรอ่ะเราตอนบ่ายนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอ่า อ่าพักกระดูกสันหลังก่อนนะเดี๋ยวเราจะเอามาหัวไหล่นะข้อศอกข้อมือแล้วก็สะโพกข้อเข่าข้อเท้าดีไหมเดี๋ยวเราปัญหาหัวไหล่อะไรให้หมดหมดกันโอเคอ่ะขอเตียงว่างหนึ่งเตียง ขอเตียงว่างหนึ่งเตียงเลยอ่ะ อ่ะขอหุ่นผู้ชายสักคนหนึ่งมาเลย อืม
รายการตาย
นอนคว่ำเลยอ่า
พี่เบิ้ง
เอามาเอามาลองเนี่ยผ้าขาวม้าก็ลองข้างหน้านี้ได้เหมือนกันนะลองที่หน้าอันนี้เราได้นะไม่มีปัญหา นอนคว่ำนะนอนคว่ำ